สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะกลุ่มของพวกเรานะครับก็ได้ทำการออกพื้นที่นะฮะมาสำรวจในส่วนของต้นไม้นะครับต้นไม้ที่เราเลือกคือต้นอะไรครับคุณครูเคครับผม
คือต้นโมกนะคะ
ต้นโมกนะครับ ลักษณะของต้นโมกก็เท่าที่เห็นนะฮะต้นไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่เป็นไม้ประดับนะครับหาได้ทั่วไปนะครับลักษณะ
กำลังดอก
ดอกที่ชัดเจนมากนะครับดอกนี่ออกปุ๊บจะงุ้มลงนะฮะก็คือคว่ำลงบ่งบอกถึงความแบบนอบน้อมนะครับถ่อมตน
มี กลิ่นหอมด้วย
มีกลิ่นหอมด้วยช่วงเย็นจะหอมมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเรานะฮะจะทำการสำรวจ นะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลต่างๆของต้นโมกนี้นะครับในอีกสักครู่นี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสำรวจกันเลยนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ
วาดภาพวาดภาพไปก่อน
ตรงนี้เอาไว้ก่อน อ่าเราต้องทำ
ข้อชื่อพื้นเมืองมาดูชื่อพื้นเมือง
ชื่อพื้นเมืองอันนี้บ้านเราเรียกอะไร
บ้าน
ต้นโมก บ้านเฮาอย่าง
เออต้นโมกต้นโมกโมกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ต้นโมก แมนครับถูกต้อง อันนี้โมก
โมกกอไก่เนาะ
มโอกโมกนี่แหละ ดอกสวย
เป็นอาหารได้ไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> เคยกินต้นโมกเหรอ
ไม่
ไม่
ใบ ก้าน รากไม่ได้เลยเนาะยารักษาโรคเหรอคะ
ไม่แน่ใจ
ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้
เราอ๋ออันนี้คือ
วัดความสูงเจ้าหน่อย
หรือเราจะสำรวจ
ถามจากคนท้องถิ่นเนาะ
เอาจับจับลงข้างล่างเอาศูนย์เด้อมองได้ศูนย์
เดี๋ยวเราต้องเรียน
เนี่ยพี่ว่าเราสำรวจ
เอาตรงนั้นตรงนี้ก่อนเนาะ
ใช่
มันเป็น
อันนี้เป็นไม้
เป็นทรีเหรอ
เป็นไม้พุ่มครับ
หรือเป็นไม้พุ่ม
เป็นชับ
เป็น
เมตร เมตรเท่าไหร่เนี่ย
ทรง
เมตรหกสิบ
ทรงพุ่ม เรือนย่อทรงพุ่ม รูปอะไร
ใช่ครับ
รูปไข่
เป็นไม้พุ่มน่าจะเป็นรูปรูปแรก
รูปนี้เหรอ
รูปกลมเหรอ
หรือรูปล่ม
ทรงกลม
รูปร่ม
กลมหรือล่ม
เดี๋ยวนะ ประเด็นคือเรามันเป็นไม้แต่งไปแล้วอะ เพราะมันเป็นไม้แต่ง
มัน
เหมือนเป็นกลมๆนะ
จริงมันออกเป็นทรงทรงนี้นะ
ออกแยกแยกออกไปหน้าบ้านฉันเป็นจะเป็นแยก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 ออกไป
ก็เป็นทรงหงายๆหน่อย
อันนี้เหรอล่ม
น่าจะเป็น รูปล่มแหละอเบลล่าอเบล
อัมเบลล่า ความสูง
ความสูง หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร
หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุด ศูนย์
ความกว้าง
กว้างโอเค
ความกว้างวัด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 
กว้างทรงพุ่ม
จากตรงนี้ใช่ไหมคะ
โดยประมาณนี้ครับ อะไรนี่ เจ็ดสิบเซน โดยประมาณ
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
เมตรค่ะ
อันนี้
ถิ่นอาศัย
ถิ่นอาศัยมีอะไรบ้าง เป็นพืชบก
พืชโปก อ่าลำต้น ลำต้นอยู่เหนือดิน
ลำต้นเหนือดินครับ
อยู่เหนือดินอ่า ใช้ลำต้นเกี่ยวกับการใช้มือเกาะ
ไม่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 
ตั้งตนตั้งตั้งตนเองได้เนาะ
อ่าใช่ใช่
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวกับ
อันนี้เอายังนี่
นะคะ อันนี้มันเป็นใส่อื่นๆเนาะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลือกเป็นสี
จะออกสีน้ำตาล
ตา
ตาล
ดำ
ไม่อันนี้เป็นส่วนของสิ่งมีชีวิตอื่น อันนี้เป็นพวกมอสพวกไลเคนขึ้นมานะเนี่ย
ลักษณะลักษณะ
ขรุขระ
ขรุขระใช่ไหมคะ สะเก็ดแตกเป็นสะเก็ดไหมแตก
อ่ามีแต่เป็นสเก็ตครับ
แตกเป็นสะเก็ดเนาะขรุขระด้วยไหมคะหรือยังไง
ขรุขระด้วย
ขรุขระด้วย
มียางหรือไม่มียาง
มียางไหมคะ
โอ้โหโมกมียางเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
โมกถ้าโมกป่ามีนะ
ขอขอคัตเตอร์หน่อยขอคัตเตอร์
โมกป่ามียาง
มีคัตเตอร์ไหม ขออนุญาตจิ้ม
รอลักษณะของใบ รายละเอียด
นี่เป็นใบเดี่ยวนะเนี่ย
อันนี้คือใบเดี่ยว
โอ้ ขอคัตเตอร์กระดาษมาให้กันวันนี้ไหม
สำรวจว่ามียางหรือเปล่านะคะ
ไม่มี
มี
ไหน ไหนอ๋อ
ยางสีขาว
เอายางมียาง
มียางสี
ขาว
ลักษณะใบ
ขาวนะครับ
ขุ่นหรือขาวใส
ขาวขุ่นขาวขุ่น
ขาวขุ่น
ขาวขุ่นนะคะ
นะฮะ
ลักษณะใบค่ะ ใบเดี่ยวหรือใบประกอบ
ลักษณะเป็นใบใบเดี่ยวครับใบเดี่ยว
ใบเดี่ยวนะคะ
ใบเดียวอะไรเนี่ยตรงข้าม
ใบเดี่ยวเนาะแบบไหนนี่
อ่าดูก่อน <laughs> ใบเดี่ยวออก อ่า
ออกตรงข้าม
ปลายปลาย
ลายคู่
เดี๋ยวนะ
นี่
เป็นใบเดี่ยว
แบบไหน
ใบเดี่ยวแบบแรก
แบบแรก
อ่ะฮะ
อันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบนิ้วมือกับขนนกไม่เกี่ยวเนาะ
พวกนี้ใช่พวกนี้ใบประกอบใช่ใบเดี่ยว
อ่าสีสี
สีของ
สีของใบใช่
สีใบ สีใบใบสีเขียว
สีสีเขียว แล้วพวกอันเนี้ยมันเป็นเอามาแต่งใส่เฉยๆใช่ไหม
ไม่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 อันนี้เราเขาเรียกว่าเหมือน
มาอันนั้นใส่กันเหรอ
ใบอ่อนเสียบยอด
เสียบยอดอ่ะ
อ่าขนาดใบ ขนาดแบบแผ่นใบกว้างเท่าไหร่
อ๋อไม่น่าจะเลือก
ต้องวัด
ไหน
ไม้บรรทัดเหรอ
ว่าไม่ประธานเขาอยู่ข้างนอก
ไม่มี
ตลับเมตรได้ไหม
มันใหญ่ไปไหม เราเพื่อน ไม่สม ไม่สม ไม่
เอาแบบตลับเมตรไว้เลยอะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวรอไม้บรรทัดแป๊บหนึ่งนะคะแต่เราจะวัดคร่าวๆนะคะ
กว้างกว้าง ประมาณกี่เซนคะ
อ่าสองเซนกับสอง สองจุดสองเนาะ
สองจุดสอง
สองจุดสองเซน
สองจุดสองยาวค่ะ ยาว
ยาวนะ
ยาว ห้า
สี่จุดหก สี่จุดเจ็ดเนาะ
ห้าจุดหนึ่ง
ห้าห้าบอก สี่จุดห้าค่ะ
ฮะห้าจุดหนึ่งค่ะ
อุ้ยห้าจุดหนึ่ง
จำนวนใบย่อยกรณีเป็นใบประกอบอันนี้ไม่ไม่มันเขารับเป็นใบเดี่ยวเนาะ ลักษณะพิเศษของใบค่ะ ยาว
ยาวเรียว
ยาวเรียวเข้ามาแล้วเข้ามา
ยาวเรียวไป เร็วๆค่ะท่าน
ลักษณะพิเศษของใบค่ะ
หมายถึง
ลักษณะพิเศษของใบมีไหมคะ
มันมีอะไรบ้างไม่มี
นี่ไม่มีเหรอไม่พิเศษใช่ไหมแบบนี้
ครับไม่พิเศษหรอก
ไม่พิเศษเนาะ
ใบนี่ กว้างนี่ประมาณแค่
เอาแล้ว วัดไปแล้ว
เอาละบอก
เอาแล้วสอง เอาดาวมันเอานั้นวัดมา
โอ้
อ่ะการเรียงตัว
การออกของใบใช่ไหม
ของกิ่ง ของใบบนกิ่งเรียงตัวบนใบของกิ่ง
ตรงข้ามเป็นแบบ opposite นี่นี่เห็นไหม
โปรเซสมีมียอดเดี่ยวกับยอดคู่
ยอดคู่ครับ opposite
ของเราเป็นยอด
อันนี้ยอดคู่
ยอดคู่
คู่ยอดคู่ใช่
ใช่
อ่ะอันต่อมา รูปร่างของแผ่นใบเป็นอันไหนเป็นรูรีเหรอ
รูปร่างของแผ่นใบเลือกเป็นตัว
รีหรือไข่
แหลมแหลมอ่ะ
ตัวนี้
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แล้ว
ใบหอก
นั่นแหละนี่ อันนี้แหลมไปไหม แต่ก็แหลมอยู่นะอันนี้ก็แหลม
แหลมแหลม
ตัวนี้แหละนี่
นี่แหละคล้ายสุด
เลือกตัวนี้
นี่เหรอ ปลายใบ
ใบหอก
ปลายใบ
ปลายใบเลือกตัว
นี่นี่เหรอ
แหลม
มันเป็นแหลมตัวสอง
แหลมเบลแหลม
อ่ะฮะ
โคนใบ โคนปลาย
โคนเลือกตัว
กลม นี่เหรอรูปหัว
มนขึ้นมาน่าจะเป็นส่วนของ
หัวใจปะ ไม่หัวใจนะ
ไม่ไม่ไม่อันแรก
ริมเหรอ อันแรก ริมเนาะ
อันแรก
ขอบใบ
ก็ใบเรียบ
เรียบ
อันแรก
เรียบหรือหรืออยากเนี่ย
เรียบนะคะ
เป็นเรียบครับ
เรียบเหรอ
เรียบนะคะดอกดอกนี้ดอกเดี่ยวหรือดอกเป็นช่อ ดอกเป็นเดี่ยว ดอกเป็นช่อ
เอ้ย เป็นดอกช่อ
เป็นดอกช่อ อ่าเป็นช่อแบบไหน
<laughs> ดูก่อน
ช่อสาม เนี่ย นะใช่
แบบนี้ไหม
นี่นี่มันมันอะไรนะช่อวงแถวเดี่ยวนี่
ช่อแรกช่อแรก
มันหงายขึ้นเหรอ
ช่อไงนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เอ้ย
มันคว่ำนะ
ไม่ ไม่ไม่หมายถึงว่าเราเราอันนี้เออ
การกระจายของช่อ
อันนี้เนาะช่อชี้ร่ม
ใช่ครับ สี่ล่ม
ร่ม
สี่โลก
ออกจากจุดเดียว
อ่าฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ครับออกจากจุดเดียวลายดอก
อ่าฮะ เดี๋ยวนะเนี่ยมันเป็นกอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วก็มันจะเป็นอันนี้ป่ะหัวใจคืออันนี้ป่ะ แต่ช่อกระจุกช่ออันนี้มันเป็นช่อ
เป็นช่อกระจุกนะ
เนาะ
ช่อกระจุก อันนี้มันจะเป็นแบบช่อดอกเข็ม เลือกตัวช่อกระจุก
เฉยๆเนาะไม่ใช่จะเป็นตัวของเนาะ ตำแหน่งที่ออกดอก ตรง
ปลายยอด
ปลาย
ปลายปลาย
กลีบเลี้ยง เลี้ยง
หมายถึงเขาให้
แยกจากกันหรือโคนเชื่อมติดกัน
ดูอะไร
เชื่อมติดกัน
อ๋อ
เลี้ยง
หยิบเลี้ยงเชื่อม
เชื่อมติดกันโคนเชื่อมติดกันเนาะ
ดูยังไงอ่ะ ดูยังไงอ่ะ
เดี๋ยวครูจะมาให้ดู
ปลายแยกเป็นกี่แฉก
หมายถึงว่า โอ้ยโอ้ยบ่ได้โอ้ยเลือกเขาก็เลือกต้นไม้เบิ่งยากเกินไปเว้ยโอ้ย
นับค่ะ
หยิบเลี้ยงนะสีเขียวนะ
สีเขียวเหรอ
นี่ไงเราก็เลือกตรงมันบานสิ
เนี่ยอันเล็กๆใช่ไหมคะ
นี่หยิบหยิบปากกาก่อนจะแต้มไว้ว่าไงนะประเด็น
พี่เกด
เก้า
เก้าพี่เกดได้เก้า
ยี่สิบเก้า
กลีบเลี้ยงคือตรงเนี้ยค่ะเขียวๆ
ห้าครับห้า
ห้าสี
สีเขียว ทำไมโมกมันเป็นโมกหลายหลายกีบ
กลีบดอกกลีบดอกแยกจากกันหรือเชื่อมติดหรือโคนเชื่อมติดกันแยกจากกันเนาะ
กีบดอกใช่ไหม กีบดอกแยกครับกีบดอกแยก กีบดอกแยก
มีจำนวนกี่กลีบ
นับ
ไม่หลาย
อ่ะโต
เมื่อกี้ไปเกตแล้วเท่าไหร่แล้ว
ได้สิบเก้า
ฮะ
แต่ว่าไม่มั่นใจอาจจะหลายรอบ
มันก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่า มันเยอะ พี่เกได้เท่าไหร่นะ
สิบเก้า
ประมาณนั้นครับ
เก้าอื่นๆไม่มีเนาะ เกสรเพศผู้
โอ้
ใครเลือกใครเลือกต้นนี้ฉัน
ผู้ได้เลือกต้นนี้
ฉันเป็นคนเลือก เกสรเพศผู้ดูยังไงอะโต้
เป็นเบิ้งไห้ นี่หนึ่งเกสรอันเนี้ยมันต้องเอาไปผ่าผ่านกล้องเลยนะเนี่ย
ร้อน เราก็บอกว่าอันนี้ต้องเข้ากล้องค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าจริงๆด้วย
น้องเขาต้องออกกล้องค่ะ
เกสรเพศผู้มันมีอะไรบ้าง
มีเกสรเพศผู้จำนวนอันสีลักษณะเกสรเพศเมียจำนวนอันสีลักษณะ กลิ่นมีเนาะ
หอมหอม
หอมเนาะ หอมผลไม่มีผล
ผล
ผมไม่ใช่ไม่มียังไม่มี
เอาไม่มีผลเหรอ
จริงๆมีไหม
มี
เอาเหรอ
ผลต้องมีอยู่แล้ว
เอาเหรอ
แต่มันยังไม่มีเฉย เกสรเพศผู้หนึ่ง
เพศผู้หนึ่ง
แมนบ่หนึ่ง โอ้ยมันเล็กเว้ย
ผู้อะ
<laughs> มันน้อย
ว่าไหนผู้ไหนเมีย
เดี๋ยวถือไว้ก่อน อันนี้แหละ <laughs> ไป
ไม่เห็น